ยามสนธยาคล้อยแสงสีส้มสุดท้ายทาบทาทิวเขา สลับซับซ้อนเบื้องหน้าพระหนุ่มจิน ผู้มีดวงตาคมกริบดุจเหยี่ยว กำลังก้าวเดินอย่างสงบเสงี่ยมเคียงข้างธรรมะ พระเถระผู้ผ่านร้อนผ่านหนาวมานานจนรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าคล้ายเปลือกไม้เก่า ทั้งสองมุ่งหน้าสู่สำนักสงฆ์สันโดสอที่ซ่อนลึกอยู่กลางป่าใหญ่ ความเงียบสงัดของพงไพรมีเพียงเสียงจักจั่นแว่วมาเป็นระยะ เมื่อเลี้ยวรถตามทางเดินแคบเลียบลำธาร จินพลันชะงักฝีเท้าภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าตรึงสายตาเขาไว้ หญิงสาวนางหนึ่งนั่งกอดเข่า ร่ำไห้อยู่ริมตลิ่งแสงจันทร์เรืองรองจับต้องใบหน้าเศร้าสร้อย และชุดผ้าไหมเนื้อดีที่เปียกชุ่มจนแนบเนื้อ เผยให้เห็นทรวดทรงงดงามยังไม่อาจละสายตาได้ หยาดน้ำตาไหลอาบแก้ม ราวหยาดน้ำค้างบนกลีบดอกไม้ ท่านอาจารย์ จินกระซิบเสียงแผ่วเบา ดวงตาไม่ละจากหญิงสาว ธรรมะเพียงทอดสายตามอง ด้วยความสงบนิ่งไม่แสดงความเห็นใดๆหญิงสาวเงยหน้าขึ้น เมื่อเห็นพระสงฆ์สองรูป นางรีบประนมมือขอความเมตตา เสียงสั่นเครือ ท่านเจ้าขา ดิฉันพลัดหลงและไม่สามารถข้ามลำธารนี้ไปได้ น้ำไหลเชี่ยวเหลือเกิน ขอความเมตตาจากท่านช่วยนำดิฉันข้ามไปฝั่งโน้นด้วยเถิดค่ะ จินหน้าแดงระเรื่อ เขาไม่เคยใกล้ชิดสตรีใดเช่นนี้มาก่อน ความงามของนางเราต้องมนต์สะกดให้เขาไม่อาจปฏิเสธได้ ไม่ต้องกังวลไปแม่หญิง ข้าจะช่วยท่านเอง ว่าแล้วเขาก็เตรียมย่างกายลงสู่กระแสน้ำเย็นเยียบ ธรรมะมองจินด้วยแววตาที่ลึกซึ้ง ก่อนจะเอ่ยเสียงเรียบ จินหากเจ้าประสงค์จะช่วยนาง ก็จงกระทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์และไม่ยึดติด จินพยักหน้ารับคำอย่างรวดเร็ว เขาค่อยๆช้อนร่างบอบบางของหญิงสาวขึ้นแนบอก สัมผัสไอเย็นจากชุดที่เปียกชื้นแทรกซึมผ่านจีวร ความหอมอ่อนๆจากเรือนผมของนางโรยรินเข้าสู่โสตประสาท หัวใจของจินเต้นระรัวราวกับกลองศึก เขาประคองร่างนั้นอย่างระมัดระวัง ก้าวข้ามกระแสน้ำที่เย็นเยียบและเชี่ยวกรากไปยังอีกฝั่งอย่างทุลักทุเล เมื่อถึงฝั่งหญิงสาวคลายอ้อมกอด กล่าวขอบคุณด้วยน้ำเสียงหวานซึ้ง พร้อมทั้งส่งยิ้มงามพิลาสมาให้จิน ขอบคุณท่านมากจริงๆ หากมิได้ท่าน ดิฉันคงต้องติดอยู่ที่นี่จนรุ่งเช้า ว่าแล้วนางก็รีบเดินจากไปในความมืดมิด ทิ้งไว้เพียงร่องรอยเท้าเปียกบนพื้นดิน จินยืนมองตามแผ่นหลังของนางจนลับสายตา ความรู้สึกบางอย่างก่อตัวขึ้นในใจ ทั้งความอิ่มเอมใจที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น และความรู้สึกแปลกประหลาดที่ยากจะอธิบาย ธรรมะเดินนำหน้าต่อไปอย่างเงียบเชียบ ทิ้งให้จินเดินตามหลัง ด้วยจิตใจที่ยังคงว้าวุ่นอยู่กับภาพและความรู้สึกเมื่อครู่ ตลอดการเดินทางที่เหลือจินตกอยู่ในห้วงแห่งความคิดถึง แม้ภาพใบหน้าเศร้าสร้อยของหญิงสาวจะเลือนรางไปตามระยะทาง แต่สัมผัสแผ่วเบาและความหอมหวานยังคงวงเวียนอยู่ในความทรงจำราวกับเงาที่ตามติดตัวเขาไปทุกหนทุกแห่ง เขาพยายามที่จะจดจ่ออยู่กับการภาวนาและการเดินจงกรม แต่จิตใจกลับไม่สงบวอกแวกคิดถึงแต่หญิงสาวผู้นั้น ธรรมสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในท่าทีของจิน พระหนุ่มเดินเงียบลงเหม่อลอยและมักจะถอนหายใจออกมาโดยไม่รู้ตัว แต่ท่านก็มิได้เอ่ยทักเพียงแต่เดินนำหน้าต่อไป ด้วยความสงบเยือกเย็น เมื่อถึงสำนักสงฆ์จินแยกย้ายไปปฏิบัติกิจของตน แต่ใจกลับไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เขาล้างบาตรด้วยความเหม่อลอย กวาดลานวัดอย่างไม่ใส่ใจ แม้กระทั่งในยามนั่งสมาธิ ดวงตาที่ควรจะหลับสนิทกลับลืมขึ้นมามองความมืดมิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ภาพหญิงสาวริมลำธารยังคงฉายชัดอยู่ในมโนภาพ ในที่สุดจินทนความอัดอั้นในใจไม่ไหว หลังจากการทำวัดเย็น เขาตัดสินใจเดินไปหาธรรมะที่กระท่อมไม้ไผ่หลังเล็ก ท่านอาจารย์ จินเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความกระวนกระวาย ข้ารู้สึก ไม่สบายใจอย่างยิ่ง ธรรมะเงยหน้าจากคัมภีร์ที่กำลังอ่าน แววตาของท่านเต็มไปด้วยความเมตตา แต่ก็แฝงไว้ด้วยความเข้าใจลึกซึ้ง มีสิ่งใดรบกวนจิตใจเจ้าหรือจิน คือ เรื่องหญิงสาวที่ลำธาร จินกล่าวด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกัก ภาพของนางยังคงติดตรึงอยู่ในใจข้า สัมผัส ความงาม มันทำให้ข้ารู้สึกวุ่นวาย ข้ารู้สึกผิดต่อพระวินัยที่ได้ใกล้ชิดสตรีเช่นนั้น ธรรมวางคัมภีร์ลง ชำเลืองมองจินด้วยสายตาที่สงบนิ่ง เจ้ากังวลว่าการกระทำของเจ้าไม่ถูกต้องตามพระธรรมวินัยใช่หรือไม่ ใช่แล้วท่านอาจารย์ จินตอบอย่างหนักแน่น ข้าเป็นพระสงฆ์ การสัมผัสสตรีเช่นนั้นย่อมไม่สมควร ธรรมยกจอกชาขึ้นจิบอย่างช้าๆ ก่อนจะวางลงและเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น แต่แฝงด้วยความเมตตาว่า จินเมื่อครู่ที่ลำธาร ข้าเห็นเจ้าอุ้มหญิงสาวข้ามไปอย่างระมัดระวัง และด้วยจิตใจที่เมตตา เมื่อถึงฝั่ง เจ้าก็วางนางลงและปล่อยให้นางไปตามทางของนาง จินพยักหน้ายืนยัน แต่เหตุใด ธรรมกล่าวต่อด้วยน้ำเสียงที่เน้นหนักในทุกคำ เจ้าจึงยังคงแบกนางไว้ในใจจนถึงบัดนี้เล่า คำพูดของธรรมราวกับคมดาบที่กรีดลึกลงในจิตใจของจิน ความกระจ่างพลันบังเกิดขึ้นในห้วงความคิดที่สับสนวุ่นวาย เขาตระหนักได้ในทันทีว่าความทุกข์ทรมานที่เขากำลังเผชิญอยู่มิได้เกิดจากการกระทำเมื่อครั้งอุ้มหญิงสาวข้ามลำธาร แต่เกิดจากการที่จิตใจของเขายังคงยึดมั่นอยู่กับภาพ ความรู้สึก และความคิดถึงที่มีต่อนาง ความเงียบปกคลุมกระท่อมไม้ไผ่ชั่วครู่ จินก้มหน้าลง ดวงตาเริ่มฉายแววแห่งความเข้าใจ ท่านอาจารย์ จินเอ่ยเสียงแผ่วเบา แต่แฝงด้วยความสำนึกผิด ข้าเข้าใจแล้ว ธรรมะพยักหน้าเล็กน้อย ดวงตาเปี่ยมด้วยความเมตตา การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์มิใช่ความผิด หากแต่การยึดติดในรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส และธรรมารมณ์ต่างหาก ที่เป็นบ่อกเกิดแห่งความทุกข์ เจ้าแบกหญิงสาวข้ามลำธารด้วยกาย แต่เจ้ากลับแบกนางไว้ในใจด้วยอุปาทาน อุปาทาน จินทวนคำอย่างช้าๆ ราวกับกำลังทำความเข้าใจความหมายอันลึกซึ้งของคำนั้น ใช่แล้ว ธรรมะกล่าวเสริม ความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ผ่านไปแล้ว หรือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ล้วนเป็นโซ่ตรวนที่ผูกมัดจิตใจของเราไว้ ปล่อยวางความคิดถึง ปล่อยวางความรู้สึก ปล่อยวางอดีต แล้วจิตใจของเจ้าจะพบกับความสงบที่แท้จริง จินเงยหน้าขึ้น มองไปยังดวงตาที่สงบนิ่งของธรรมะ แววตาของเขาเปลี่ยนไป จากความสับสนว้าวุ่น กลายเป็นความสงบและแน่วแน่ เขาค่อยๆหลับตาลง ทบทวนคำสอนของอาจารย์อย่างลึกซึ้ง ในที่สุดเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง แววตาของเขาใสกระจ่าง ดุจน้ำในบ่อลึก ร่องรอยแห่งความกระวนกระวายได้จางหายไปจนหมดสิ้น ข้าจะปฏิบัติตามคำสอนของท่านอาจารย์ จินกล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและมั่นคง ข้าจะปล่อยวางสิ่งที่ผ่านไปแล้ว และอยู่กับปัจจุบันขณะด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ธรรมะแย้มรอยยิ้มเล็กน้อย เป็นรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยความเมตตาและความเข้าใจ จงจำไว้เถิดจิน เราอาจจะแบกผู้อื่นด้วยกายได้ แต่จงอย่าแบกเขาไว้ในใจเลย ค่ำคืนนั้นจินกลับไปยังกุฏิของตน ด้วยจิตใจที่เบาสบายเป็นอิสระ เขาเริ่มการภาวนาด้วยจิตใจที่สงบและแน่วแน่เป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน ภาพหญิงสาวริมลำธารยังคงปรากฏขึ้นในความคิด แต่คราวนี้จินเพียงแค่รับรู้ถึงการมาและไปของมัน โดยไม่เข้าไปยึดติดหรือปรุงแต่งใดๆ ในที่สุดจินก็เข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงความหมายของการปล่อยวาง เขาได้แบกหญิงสาวข้ามลำธารด้วยกายเพียงครั้งเดียว แต่เขาเกือบจะต้องแบกนางไว้ในใจไปตลอดการเดินทางแห่งจิตวิญญาณ หากมิได้รับการชี้แนะอันคมคายจากอาจารย์ธรรมะ การตระหนักรู้นี้เองคือจุดไคลแม็กซ์อันน่าจดจำที่จินจะไม่มีวันลืมเลือนไปจากใจ